เจ้าย้านเมียบ่
โอ้ยบ่ย่านดอกซ้ำเมียซื่อๆ
อืมๆๆๆ
ไปย่านเมียนี่โอ้ยมาเบิ่งข่อยเป็นตัวอย่างนี่แหละพ่อบ้านใจกล้า
อีหลีเนี่ย
บุคคลน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
อีหลีเนี่ย
บ่อยากคุย
แม่นบ่
แม่น
ไสยกตัวอย่างจักคำดู
โอ้ยมีหลายตอนหลายเทื่อ
เอ้าเจ้าอยู่กับหมาติเดี๋ยวนี้
แม่น
อืม
ว่าสิเข้าบ้านอยู่มัน
เป็นจั่งใด
เออมันเข้าบ่ได้
อืมๆๆเป็นหยังคือเข้าบ่ได้
เฮ้ย มันบ่ให้เข้า
<coughs> โอ้ เจ้าย้านเมียบ่ถามอีหลี
โอ้ยบ่ย้าน
แม่นบ่ มื้อนั้นเป็นใดคือว่าเขาใช้ซักผ้า
โอ้ยใส่ซักผ้า
อืมๆ
ข่าวลือตอนนั้น
ข่าวลือ เออๆอีหลีบ่
ข่อยบ่เฮ็ดตามคำสั่งมันเด้
เออๆเอาว่ามาว่ามา
โอ้ยใส่ข่อยซักผ้าตัวนี้
อืมๆๆ
ข่อยก็ ฮ้องใส่เบิดแฮง
อู้ฮ้องใส่เบิดแรงเลยฮ้องว่าจั่งใดจัน
บ้านข่อยบ่มีเดะเครื่องซักผ้า
เออๆบ่มีเครื่องซักผ้า
มันต้องนั่งเก้าอี้ซักกะละมังเอา
เออๆๆๆ
วันนี้ โอ้ยใส่ข่อยซักผ้าซักแพร
อือๆๆ
ใส่ข่อยจมบ่เซาข่อยฮ้องขึ้นใส่บัดนี้
เออๆฮ้องว่าจั่งใดฮ้องว่าจั่งใด
บ่ซักได้บ่ขอตาก
<laughs> โอ
เอ้า
้
คิดเบิ่ง
ย เออๆๆๆสามศอก
ผู้ชายจั่งเฮาอกสองศอก เออสามศอก
เออ <coughs>
มันสิไปเฮ็ด
คือได้ยินข่าว
อาชีพต่ำๆได้จั่งใด
ได้ยินว่าเที่ยวหนึ่งเขาใช้ถูพื้น
เขาต้องขอตากเอา
คือเฮ็ดอยู่
อุ้ยบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดบ่
เอ้ย เมียข่อยสิมาสู้ข่อยได้มื้อหึง
โอ้
ผู้หญิงกับผู้ชายลองมึงเบิดตัวสู้กัน
เออๆๆๆเออๆจั่งใดคือว่าจั่งซั้นเอ้า เป็นใดคือว่าใช้ถูพื้น
ใส่ข่อยถูเรือนข่อยก็เบิ่งบอลจมอยู่จำ
เจ้าเบิ่งบอลบ่
แม่น
โอ้เบิ่งบอลอยู่เนี่ย
แม่น
ใช้เราถูพื้นเนี่ย เจ้าวาจั่งใดเอ้า
เบิ่งมันเหลือใจปานใดเจ้าว่าเอา
เจ้าว่าจั่งใดเจ้าว่าจั่งใดเอ้า มันว่าจั่งใดทีแรกมันว่าจั่งใดเอ้า
เอามานี่
เออ
เฮือนซานบ่จักปัดจักกวาด
เออเออเออ
ลูกเต้าบ่จักเบิ่งดูแล
เออ
เอาเบิ่งแต่เวียกส่วนตัวเจ้าของ
เออเออเออ
ข่อยสูนขึ้นข่อยก็ฮ้องใส่บ่เลย
ฮ้องว่าจั่งใด
เอามาทำไมไม่กวาดข่อยจะกวาดให้มันแล้วเอามาจังซี่แล้วข่อย
โอ้ <laughs> บังเด้อพี่น้องเอ้ยคนบ่ย้านเมียครับ
ซ้ำเมียข่อยบ่ได้ย้าน
เออๆๆบ่ย้านบ่ย้าน
จังข่อยนี่
เป็นจั่งใด
ผู้ใดย้านเมียมาปรึกษาข่อยโลดเอา
โธ่
แม่น
เจ้ามีเคล็ดลับปานนั้นบ่ อืมๆใครอยู่ข้อยบ่ทันได้มีเมียว่ะ
อย่ามีเถอะเอา
คันมีมันยากเนาะ
แม่น มาถามเลย
คือได้ยินว่ากลับมาเมื่อยๆเขาให้เฮ็ดหยังเกาะ คือได้ยินว่าเมามาพร้อม
เมาใส่
เออ บ่เมาบ่เมาติมื้อนั้น
บ่
อืม
มาฮอด มาแต่คาราโอเกะฮอดบ้าน
เออมาแต่คาราโอเกะเป็นใดเป็นใด
เฮือนบ่เปิดบ่เคาะเอ้ย
เออเออ
เปิดมาเลย
เออเออ
ว่าพวกมึงไม่มึง ดึกดึกดึกเฮ็ดหยังอยู่
เออเออเออ
นั่นแหละ
เออ
พากันยืนตายได้ข้าวนึง
อืมอืม
ตาดูแล้วก็โอ้เมื่อยเด้อ
เออเออ
เมื่อย แล้วก็นอนไปแล้ว
อืมอืม
นอนหน้าประตูหั่นน่ะ
โอ้
เออ
เอาคือบอกให้เขาเปิดเขาบ่มาเปิดคือได้นอนหน้าประตูติ
โอ้ย เขาบ่ให้เขาเขาก็บ่ต้องไปงึด
โอ้
สยางมันนอนนอกบ้านแล้ว
โอ
ให้คนเขารู้ไปเลยว่าไม่แคร์เมีย
้ โอ้ คือได้ยินข่าวว่าเจ้าอัน คือได้ยินว่าเมียสิตีเจ้า เจ้าบ่ย้านคือได้ยินว่าจั่งซั้น
เว้ย ผู้หญิงเอาเจ้าคือเบิ่งว่า ข่อยนี่ผู้ชาย ซ้ำผู้หญิงอีเดียวว่าตัว
อืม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 
ก็บ่ได้ย้านนะ
เขาดึกมีดใส่เจ้านี่เจ้าเฮ็ดจั่งใดเอ้า
ว้ายแล่นเลยเว้ย
จะ
โอ้ยจักบ่ให้แล่นจังได หยิบหยังก็บ่ทันก็ได้มื้อนั้นเกือบใส่บ่ทันเหยียบตะปูสามงูลงโค้งไปเลย
โอ้ โห มื้อนั้นคือได้ยินข่าวว่าอั่นอิหยังยกมือเฮ็ดหยังเมียว่าจั่งใดคือได้ยกมือใส่เขา
โอ้ย
ยกมือสิสู้เขาบ่รึจั่งใด
ด่าข่อยสั่นแล้ว
ด่าว่าจั่งใด <coughs>
พาหมู่มากินเหล้าบ้าน
เออ
ของหมู่ก็มีแต่หมู่ซั่วๆ
โอ้โอ้ด่าเลย
อันนี้ หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่เฮ็ด
เออเออ
เวียกการงานบ่สร้าง
อืม
อันนะ
เออเออเออ
หาแต่ตีนอันนะ
โอ้
ข้อยก็สู้เลยข้อยก็ลุกยกมือใส่รถแล้ว
โอ้โธ่ยกมือใส่เลย เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
หมู่เขาห้ามไว้
ห้ามไว้อีก โอ้ยเนาะหมู่ก็ห้ามไว้
เขาหมู่เขาว่า เฮ้ยอย่าไปเฮ็ดแล้ว
เออเออเออ
มันโดนข่อยมานำเล่าเทื่อนึงพันว่า
เออเออเออ
สละเลยอยู่
โอ้ อ๋อเจ้าเคยได้ยินว่าเจ้ายกมือสิเฮ็ดหยังก่อสิตีเขาบ่รึสิเฮ็ดหยังเขา
แม่น แต่หมู่เขาพากันห้ามไว้
โอ้ โอ้แม่นบ
เพิ่น่ว่าเอ้ยอย่าเฮ็ดเล่าเพิ่นว่า
เออเออคือได้ยินว่าเขาเว้า10ความเจ้าเว้าความเดียวเขาอยู่เลยบ่
อยู่ละเว้ย
เจ้าเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
ข่อยบอกแล้วข่อยก็ย่างหนีโลดแล้ว
เอาบ่จะ
ไปสิบ่ทนฟังอยู่หั่นไปยิงจ้ม
โอ เออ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 
อันว่าเรื่องเมียนี่ข่อยบ่ได้ย้าน
อืมบ่ได้ย้าน
เม็ด
คือได้ยินว่าเจ้าคือเอิ้นเขาแม่แม่อยู่ซั้น
เฮ้ยเอิ้นซื่อๆเอิ้นให้มันน่าฮักไปซั่นละ
แม่นบ่
แม่น
อืม
นั่นสิ
โอ้ตายตายตายข้อยไปดอกข้อยย้านเมียเจ้ามาพ้อเว้ย
โอ้ยไปรถเอา
อืมอืม
เอาอยู่นำกันก่อน
เดี๋ยวข้อยสิไปแล้วล่ะ
ไปเบิ่งกันเด้อเอาเด้อ
เมาแล้วติเดี๋ยวนี้
เอ้ยเมาแล้วนี่
นอนอู่จั่งใดจั่งเมาได้เดี๋ยวนี้เมาอู่บ่เดี๋ยวนี้
เมาอู
โอ้ข้อยหนีดอกอื้อ
ไปเอาเบิ่งเอาอย่าไปเอา
อ๋ออิหยังอีกอะ
อยู่นี่แหละเอา นอนอยู่นำข่อยกับหมาเนี่ยเอาละ
โอ้ย เอาข้อยไปก่อน
คนสร้างน้ำนา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
คนซังน้ำหน้าจั่งใดเดี๋ยวนี้
ร้องเพลง
<coughs> ร้องเพลง จะร้องเพลงหยังเป็นแหน่
หลายเพลง
อยู่กับหมานี่บ่ โอ้
นอนเป็นหมูหมาเกียดอุจจาระเทา
โอ้ อิหยังอิหยังอุจจาระเทา
ขี้เถ้า
อืมๆอ๋อส่ำนี้ล่ะสร้างคนย้านเมียว่ะ
โอ้ยข่อยบ่ได้ย้านเมียปานนั้น
ไม่หยังไม่หยัง เออเออเออ
ข่อยพาไผว่าข่อยย้านเมียนี่
เออ อืมอืมอืม
มาเห็นข่อยอีหลีรถเอา
เออเออ
เห็นรถข่อยคือตัวอย่างของพ่อบ้าน
พูดแล้วพ่อบ้านใหญ่เอ้ย อ๋อส่ำนี้ล่ะข้อยไปละ
เฮ้ยเอา
ฮะ
อยู่นำกันก่อน
เดี๋ยวข้อยสิไปแล้ว
นี่